สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับโอ้พี่น้องเอ้ยผมหายไปหึงหายไปโดนหายไปนานเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมตกครับตกใส่พื้นปูนหน้าจอแตกหมุนแอะแยะครับพี่น้องหมุนมิ้นตินแหลหมดครับ โอ้ เฮ็ดจังไดได้ครับพี่น้องแหงทุกข์แหงซ้ำปากกำกินมันหมก แจ่วบ่มีใส่หอเกลือบ่พอใส่โคกโจกจำแต่ปลาแดกหนอนพี่น้องเอ้ย อันบ่มีดอกครับเงินซื้ออัน กล้องโกโปงโกโปรคือเพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ กว่าสิได้ <laughs> เงินมาซ่อมแล้วเอามาถ่ายคลิปมื้อนี้ก็โอ้พี่น้องเออ นั่งเฝ้าควายอยู่นี่แหละครับ มันลงแมบน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวไปอยากซื้อก็ทักมาเด้อครับ <laughs> สิได้หาซื้อกล้องโกโปงโกโปรมาถ่ายคลิป <laughs> ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> คลิปก็เปิดเปิดสร้างรายดงรายได้อหยังบ่ทันได้หรอกครับพี่น้อง <laughs> ผมถ่ายไปตาม อันตามมกตามใจผมกาว่าตั้งใจว่าเอาไว้เบิ่งกับหลาน <laughs> ตอนเฒ่าครับพาหลานเบิ่งเจ้าของในโทรศัพท์ว่าซั่น <laughs> นั่นแหละครับพี่น้องเป็นสาเหตุที่ผมต้องโอ้ยบ่ได้อัพคลิปครับคลิปที่ถ่ายไว้ก็ บ่ได้อัน ตั้งเวลาบ่ได้ตั้งอัน อัปโหลดไว้ครับมันก็เลยบ่มีคลิปอัปโหลดไปตั้งว่าสองสามอาทิตย์ครับพี่น้องเอ้ามื้อนี้กลับมาแล้วครับ มาวางนั่งเว้าจ๋าจ๋าที่จอยกับพี่กับน้องทีละครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับควายพวกนี้ครับ กำลังย่างขึ้นมาแล้วครับนี่ ได้ยินเสียงผมเว้า <laughs> ย่างขึ้นมาลองแดงลองแดงแล้วครับ เอาเดี๋ยวผมพาเบิ่งควาย <laughs> มัน ขึ้นจากน้ำครับเดี๋ยวสิได้เอาหญ้าให้เอาฟางให้เอาเฟืองให้กินแล้วจะได้ไปหาตัดไม้ครับพี่น้อง โอ้ยมาเลยเด้อครับพี่น้องอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอย มา พ่อพี่พ่อน้องอีกแล้วครับหลังจากที่หายไปโดนครับ เห็นปะ <laughs> เป็นไง นี่ครับ ใครสนใจกระทักมาครับ <laughs> ตัวนี้ก็ขายครับผม พุ่นบักเทิกนี่ก็ครับ มันก็ขึ้นมา มามามาสัว โอ้ย เป็นไดบ่ได้ผมผมตัดหญ้าไว้ครับพี่น้อง ผมตัดหญ้าไว้ ให้ต่อพอผมก็เลยไปทางสารคามครับ ไปทางสารคามไป เบิ่งเขาเบิ่งน้ำอยู่ทั้งนั้นแล้วก็ ไอ ไปเฮ็ด บุญเขาสากทั้งผุนน้ำครับแม่เฒ่าเพิ่น <laughs> อยากให้ไปครับ <laughs> โอ้พุ่นครับควายที่เหลือก็อยู่พุ่นครับพี่น้อง ให้เฒ่ามามา โอ้ย ตัวนี้ย่างไปไกลกล้องย่างไปไกลโทรศัพท์ผมอีกแล้ว ที่ตกแตกเลยครับพี่น้อง นี่หยัง โอ้ยกินอิ่มมาเนี่ยนะแต่ละมือนี่ ตอนนี้เหลืออยู่สิบเอ็ดตัวครับพี่น้อง <laughs> เหลืออยู่สิบเอ็ดตัว เนี่ย นั่นนั่นนั่นไปแม่ ไป มานี่มา อยู่หลังกล้องผมครับ ไปไหนน้อย ตัวนี้เป็นตัวน้อย เป็นตัวน้อยตอนนู้นครับตอนวางเมษาพฤษภา นั่นนั่น เฮ้ย เอา สองตัวสุดท้ายครับกำลังขึ้นมาครับพี่น้อง เอา ไป ขึ้นมาแล้วก็ไป เขาลัก ที่ได้เอาหญ้ามันเหลือหญ้าอยู่ ผมตัดหญ้าไว้ตั้งแต่พูนครับตั้งแต่อยู่ทางหน้าลุ่มพุ่นละ เอาขึ้นมาตัดไว้ต่อพอล้างมาไว้ รอหน่อยนึงครับ ผมก็จะได้เอาอันนั้นให้กินแล้วก็เอาฟางให้กินครับแล้วก็ลงไปตัดเอาไม้ครับพี่น้อง พอดีว่าหัวกระไดโทรศัพท์มาครับ เอาไปซ่อมครับ อันเป็นโทรศัพท์ที่ ยี่ห้อบ่มีไผใส่พี่น้องเอ้ยอะไรมันก็เลย โอ้ยหายากครับ โม่โม่นั่นแหละครับเอาอะไรสุดยอดครับพี่น้องหายากอีหลี ติดแบนครับใส่มาตั้งแต่พูนครับผม <laughs> ใส่มาตั้งแต่ใส่มาตั้งแต่ยี่สิบปีก่อนมั้งครับยี่ห้อนี่ มันก็เลยเป็นจังซี่ล่ะครับ เอา อันพ่อพี่พ่อน้องซ้ำนี่ครับผมเดี๋ยวติดตามควายพวกนั้นไปเอาหญ้า ให้กินเอาเฟืองให้กินก่อนครับมาพ่อพี่พ่อน้องไอ้เด้อครับพี่น้องเอ้ยอีสานสำมะปีมาลำม้อยครับสวัสดีครับ